สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ปิดฉาก แปดร้อยเก้าสิบ วันที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันทรงคุณค่า ทั้งการพาทีมคว้าแชมป์อาเซียนสองสมัยติดต่อกัน และล่าสุดผ่านเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ก่อนลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเปิดใจว่า ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่แป้งจำไม่เคยลืม วันแรกที่แป้งเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทย ชุดใหญ่และ ยู ยี่สิบสาม ซึ่งนับเป็นภารกิจสำคัญในเส้นทางการเดินทางสายฟุตบอลมากว่า สิบหก ปีของแป้ง เพราะต้องยอมรับว่าฟุตบอลชายทีมชาติไทย เป็นสิ่งที่รวมใจคนทั้งชาติ เต็มไปด้วยความคาดหวัง ยิ่งประกอบกับโจทย์วิกฤตศรัทธาฟุตบอลไทยด้วยแล้ว ก็ยิ่งเป็นเรื่องท้าทายมากค่ะ แป้งต้องขอขอบคุณพี่ออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ที่เชื่อมั่นและไว้ใจให้แป้งมาทำงานสำคัญนี้ ซึ่งตลอดเวลา แปดร้อยเก้าสิบ วันที่ผ่านมา แป้งเชื่อว่าแป้งได้ทุ่มเททำทุกอย่างสุดความสามารถของแป้ง เท่าที่คนรักฟุตบอลไทยคนหนึ่งจะทำได้ค่ะ แปดร้อยเก้าสิบ วันนี้ นับเป็นประสบการณ์อันทรงคุณค่า ที่มาพร้อมความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในการดูแลสิ่งที่เป็นของคนไทยทั้งชาติ แป้งได้เรียนรู้มากมายจากการรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย เพื่อนำมาปรับใช้ด้วยจุดมุ่งหมายเดียว คือทำให้ทัพช้างศึกก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างามและเข้มแข็งกว่าเดิม ดังนั้นการได้เห็นทีมชาติไทยเป็นแชมป์อาเซียนสองสมัย และผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ด้วยผลงานรอบแบ่งกลุ่มดีที่สุดในประวัติศาสตร์ จึงทำให้แป้งดีใจและภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนฟุตบอลไทยค่ะ แน่นอนว่าแป้งไม่สามารถทำทั้งหมดนี้ได้คนเดียว แต่ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากทีมไทยแลนด์ทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ผู้ฝึกสอน สโมสร รวมไปถึงพันธมิตรทั้งในและนอกวงการ ที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจ เวลาเงินทุน ในการร่วมทำงานใหญ่ระดับชาตินี้ให้เป็นไปด้วยดี สำคัญที่สุดคือผู้เล่นคนที่ สิบสอง นั่นคือแฟนบอลไทย ที่เป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราในการทำงาน และการลงแข่งขันทุกนัด แป้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจากหัวใจค่ะ วันนี้เป็นวันที่แป้งต้องขออำลาจากตำแหน่งผู้จัดการทีมที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันทรงคุณค่านี้ เพื่อขอโอกาสในการช่วยผลักดันวงการฟุตบอลไทยในทุกมิติ ด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งไม่ว่าผลลัพธ์ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรก็ตาม แป้งก็ขอยืนยันในความตั้งใจและสัญญาว่าไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็ตาม แป้งจะทุ่มเทความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีให้กับวงการบอลไทย เพื่อร่วมสร้างและพัฒนาทีมไทยแลนด์ให้ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ ด้วยรักและศรัทธาในบอลไทยเสมอและตลอดไป มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคย พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ